สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นวิดีโอสาธิต วิธีการใช้แป้ง ที่ได้รับไปกับไพ่อย่างง่ายๆนะคะ ท่านที่ได้รับแป้งไปก็จะได้รับแป้งอยู่ในห่อกระเป๋าใบนี้ นะ แป้งชนิดนี้เป็นแป้งที่เราเรียกว่า Fanning Powder คือเป็นเดิมที่เป็นแป้งที่ใช้สำหรับนักมายากลเวลาเขาทาไพ่เวลาเขาเล่นทริคกับไพ่เนาะ แป้งอันนี้จะมีความเบาแล้วก็จะเกาะเนื้อไพ่เนื้อกระดาษได้ดีละเอียด แต่อย่าเผลอเอาไปทาหน้านะคะ มันจะอุดตัน อ่าทีนี้เราลองมาดูเนื้อกระดาษของไพ่แบบที่จะสาธิตให้ดูเป็นตัวอย่าง ชุดที่เห็นนี่คือ The Star Tarot ซึ่งเพิ่งได้มาใหม่ เดี๋ยวลองนี่ คุณจะเห็นว่าเนื้อกระดาษอ่ะมันเป็นแบบนี้ ซึ่งปกติเนื้อกระดาษเป็นแบบนี้เวลาที่แกะกล่องไพ่มาใหม่ๆอ่ะปัญหาอย่างแรกที่มันมีก็คือว่ามันมักจะติด กันเป็นเหนียวอ่ะประมาณอย่างนี้ อ่ะเวลาแกะคุณอาจจะได้เสียงพลาสติก ที่เคลือบอยู่บนกระดาษนะมันแบบ ดึงแล้วเหมือนดึงสติกเกอร์นิดๆน่ะประมาณนั้น ทีนี้ ของพวกนี้เนี่ย มีการลงแป้งไปแล้วทีหนึ่งก่อนไม่งั้นมันจะติดกันมากกว่านี้ แต่เดี๋ยวจะให้ดูสองเท่าที่เห็นมีสองกองใช่ไหมคะ เราจะให้ดูว่า ไพ่ที่ลงแป้งไปแล้วหนึ่งรอบ กับไพ่ที่ลงแป้งเรากำลังจะสาธิตการลงแป้งมาอีกสองรอบความลื่นมันจะต่างกันแค่ไหนนะ ค่ะทีนี้เรากลับมาดูไพ่สองกองนี้ยังไม่มีการมีการลงแป้งไปแล้วบางๆแค่ครั้งเดียวนะคะและนี่คือตลับแป้งที่คุณจะได้รับ เปิดออกมาข้างในจะมีพัฟเสร็จพร้อมใช้นะคะ ซึ่งพัฟก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็จะติดแป้งมา ข้างล่างเนี่ยเป็นรูมาเสร็จแล้วเรียบร้อยประมาณนี้ ระดับของแป้ง ก็จะ มีจำนวนพอสมควรเหมือนกันคุณอาจจะคิดว่ามันไม่เต็มกระปุกมากนักแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เต็มมากขนาดนั้นจริงๆก็ค่อนข้าง ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็แน่นมากสำหรับวันนี้ถ้าแน่นเกินไปคุณจะเอาออกมาใช้ไม่ได้ วิธีการใช้นะคะง่ายๆ พัฟเนี่ยมันจะติดแป้งมาอยู่แล้ว แต่อันนี้จะเยอะไปนะ ดังนั้นน่ะ เอาฝามาได้แหละง่ายที่สุด เคาะเคาะออกหน่อย เออ เพราะว่าเวลาที่คุณใช้จริงๆ คุณใช้แค่นิดเดียวนะคะ ในการที่จะลงอ่ะ แล้วคุณจะเห็นว่าแป้งเนี่ยมันจะออกไปจำนวนหนึ่งนะคะ โอเค วิธีการใช้ก็คือคุณเลือกหน้าจะด้านหลังหรือด้านหน้าของไพ่ก็ได้นะ แล้วก็เอาไพ่เนี่ยนะเอาพัฟที่มีแป้งติดอยู่ปริมาณหนึ่งนะ ถูบางๆค่ะ แตะบางๆ หรือบางครั้งที่เอกช้ำก็คือจะเป็นแบบนี้ บางๆนะ ประมาณนี้ แค่หน้าเดียว ด้านเดียวก็พอ แล้วก็ โอเค วางไป แล้วทำมันใหม่ แล้วก็เหมือนกัน แตะ วิดีโออาจจะไม่ชัดมาก แต่ว่าคุณอาจจะสังเกตเห็นว่าทันทีที่เราแตะไปเสร็จปุ๊บเนี่ย โอเค มันจะมีแป้งบางๆติดอยู่นะคะ ทำอย่างนี้ให้เหมือนกันทั้งหมด จะเป็นแบบเนื้อวงแบบนั้น หรือจะเป็นตัว S แบบนี้ หรือบางทีจะเป็นแตะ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 อย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่แต่ละคนที่ชอบ เดี๋ยวพอทำครบเสร็จแล้ว แล้วเรามาดูว่าความลื่นของไพ่จะเป็นไงเทียบกับอีกอันที่ลงแป้งไปแค่ครั้งเดียว เอาละค่ะ อันนี้หลังจากที่เราโรย ไพ่เมื่อกี้เอา โทษขอโทษ เอาแป้งทาเราบนไพ่เสร็จแล้ว ตอนนี้สิ่งที่ทำต่อก็คือว่าขอให้เอา ไพ่สับกันในระดับหนึ่งเพื่อที่จะ จำได้ไหมคะเมื่อกี้นะเราเอาไพ่ทา เอาแป้งทาบนหลังไพ่นิดนึง ตอนนี้ก็คือ จะ มาสับไพ่กันเพื่อให้แป้งเนี่ยซึมเข้าไปที่ด้านหน้าไพ่ ทำไมเราถึงไม่ทาบนด้านหน้าไพ่ เพราะมันจะเยอะเกินไป แป้งเนี้ยมันเป็นแป้งที่ใช้สำหรับไพ่โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นน่ะมันเป็นการที่จะไม่แป้งจะคงอยู่และเกาะอยู่กับไพ่นาน การที่ลงเยอะเกินไปหนึ่งจะทำให้เมื่อแป้งเนี่ยผสมกับคราบเหงื่อของเราเวลาใช้เป็นนานๆน่ะมันจะเกิดเป็นคราบดำติดได้ แล้วก็ การมีแป้งเยอะเกินไป ถ้าคนที่เป็นภูมิแพ้หรืออะไรมันก็จะมี เกิดอาการแพ้ได้ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าแพ้นี่คือ ฝุ่นแป้งเข้าจมูกประมาณนี้ เพราะฉะนั้นจากตอนนี้ที่เราจะทำก็คือสับระยะหนึ่งพอให้มันไพ่มันได้คละคละกันไปทั่ว ไม่แน่ใจว่าวิธีสับไพ่ของแต่ละคนเป็นยังไงนะ เอาแบบสะดวกหรือจะเป็นลักษณะทำล้างไพ่คละๆกันก็ได้ ของอีก็จะชอบแบบนี้ เนี่ยแต่ว่าอันนี้ไพ่น้อยถ้าสับก็ อุ๊ปส์ ไพ่มันใหญ่ด้วย จุดประสงค์มันแค่เพื่อจะให้คละคละกันเท่านั้นเอง โอเค ทีนี้เราก็ทำการทดสอบดูว่าเรากรีดไพ่เราจะลื่นมือแค่ไหน โอเค อันนี้เสร็จแล้วมันจะทำให้กรีดลื่นมือได้พอสมควร ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกชุดหนึ่งซึ่งไม่ได้ลงแป้ง คือลงแป้งแหละ แค่ลงแป้งแค่รอบเดียวชุดนี้เท่ากับลงสอง เอ่อ สองครั้ง เรามาดูชุดที่ลงครั้งเดียวกันเวลากรีดจะเป็นยังไง อันนี้คืออันที่ลงครั้งเดียวนะคะ อ่ะ นี่เอาหงายไพ่จะได้ชัดเจนนะ วิกรีดไพ่เนี่ย สังเกตไหมคะ มันจะไม่ได้สเปรย์เรียงตัวออกมากขนาดนั้น เหมือนอย่างชุดเมื่อกี้นี้ เพราะไพ่ยังคงเกาะกลุ่มกันเป็นก้อนๆบ้าง แค่ว่าไม่มาก เหมือนตอนที่เพิ่งแกะห่อออกมาครั้งแรก แล้วไพ่ซึ่งณตอนนั้นน่ะ ไพ่จะติดกันแบบ จะติดกันเหมือนแบบว่า เวลาคุณแกะมาจะได้ยินเสียงเหมือนแยกพลาสติกออกปื๊ดปื๊ดเลยประมาณนั้น ลองอีกทีนึง มันก็ไม่ใช่ว่ากรีดไม่ได้ แต่ว่ามันจะแบบไม่ลื่นมือมากเท่านั้นเอง โอเคค่ะ ครั้งนี้ถือว่านี่ก็คือวิธีการใช้แป้งนะคะสำหรับไพ่ของเรา เราก็ดูเนื้อไพ่ที่ใช้เป็นหลัก เพราะฉะนั้นแป้งกระปุกนี้น่าจะใช้ได้นานมาก ถ้าคุณไม่ได้มีแป้งเป็น ไม่ได้มีไพ่เป็นร้อยร้อยชุด เพราะฉะนั้นแป้งชุดกระปุกนี้ก็น่าจะใช้ได้นานเป็นปีเลยทีเดียวค่ะ โอเคนะคะ ขอจบการแนะนำการใช้แป้งเพียงเท่านี้ค่ะ แป้งสำหรับไพ่ สวัสดีค่ะ